ที่นักข่าวกีฬาฟุตบอลไทย by National Style ประจำวันที่ ยี่สิบสอง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยเฉพาะครั้งฟุตบอลไทยครับ เรามาดูข่าวเที่ยงฟุตบอลไทยวันนี้กันดีกว่าว่าจะมีข่าวอะไรน่าสนใจกันบ้างฟุตบอลไทยเที่ยงของวันนี้ โค้ชเวียดนามตอบแล้ว สาม นัดที่เหลือเวียดนามจะเป็นเช่นไร โดยงานนี้ผมทางหลังจากทางสมาพันธ์ฟุตบอลแห่งเอเชีย หรือว่า เอ เอฟ ซี ประกาศให้ทางสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์รับหน้าเสือเป็นเจ้าภาพจากการแข่งขันบอลโลกกลุ่ม G ซึ่งนั่นทำให้ทางปาร์คฮังซอกุนซือทีมชาติเวียดนามเปิดเผยผ่านสื่อที่เวียดนามมาว่า ทีมของพวกเขานั้นกุมความได้เปรียบหลังจะต้องเดินทางไปแข่งขันที่ ยู เอ อี ทำให้งานที่เหลือของทางเวียดนามนั้นดูเบาไปเลย คาดการณ์กันว่าจะได้ หก คะแนนจาก สาม นัดที่เหลือ ซึ่ง หก คะแนนนั้นจะมาจากเกมที่พบกับทางมาเลเซีย และก็อินโดนีเซียนั่นเอง การได้ไปเล่นที่ ยู เอ อี นั้นถือว่าเป็นความโชคดีของเวียดนาม เพราะตามกำหนดการเดิมจะต้องไปเยือนนะฮะสนามที่มีความจุเรือนแสนที่มาเลเซีย และนั่นจะทำให้เกมที่พบกับทางมาเลเซียดูง่ายลงไปเลย ส่วนอีกเกมที่ต้องพบกับทางอินโดนีเซียนั้น ถึงแม้ว่าพวกเขาจะเปลี่ยนโค้ชใหม่ แต่ยังไงเวียดนามก็ยังดูแข็งแกร่งกว่าอยู่ดี เมื่อจบ สอง เกมแรกนัดสุดท้ายที่ต้องพบกับทาง ยู เอ อี จะประเมินได้ว่าจะเล่นเอาผลคะแนนแบบไหนกันแน่ ซึ่งสถานการณ์ในกลุ่ม G คัดบอลโลกโซนเอเชีย เวียดนามนั้นหลังอันดับที่หนึ่งนะฮะ มาเลเซียอันดับสอง ไทยอันดับสาม และก็ ยู เอ อี อันดับสี่ และสุดท้ายอินโดนีเซียอยู่ที่อันดับที่ห้านั่นเองสำหรับโปรแกรมนัดที่เหลือของทางคัดบอลโลกโซนเอเชียกลุ่ม G นั้นก็จะมีดังต่อไปนี้ วันที่สามมิถุนายน ยู เอ อี พบกับทางมาเลเซีย ไทยพบกับทางอินโดนีเซีย วันที่เจ็ดมิถุนายน ยู เอ อี พบกับไทย เวียดนามพบกับทางอินโดนีเซีย วันที่สิบเอ็ดมิถุนายน อินโดนีเซียพบกับทาง ยู เอ อี มาเลเซียพบกับทางเวียดนาม และวันที่สิบห้ามิถุนายนนะฮะ ยู เอ อี พบกับทางเวียดนาม ส่วนไทยจะพบกับทางมาเลเซียนั่นเอง เป็นว่างานนี้เหลือแค่สามนัดเท่านั้น ส่วน ยู เอ อี นั้นต้องเหลืออีกสี่นัดนะฮะ ก็ต้องรอลุ้นกันต่อไปว่าจะเป็นเช่นไร แต่ละคู่นั้นก็ไม่ธรรมดาเลยทีเดียว ก็ฝากติดแฮชแท็กเชียร์ไทยเชียร์ไม่เลิกเชียร์นิชิโนะเชียร์ทีมชาติไทยชุดใหญ่กันด้วยครับ เรามาดูข่าวต่อมากันดีก่อนครับ สื่อนอกตัดเกรดชนาธิปสงกสินคัมแบ็กนำทัพดวลวิสเซลโกเบ โดยงานนี้สื่อนอกตัดเกรดนะผมชนาธิปสงกสินเพลย์เมเกอร์ทีมชาติไทยกลับคืนสู่สนามเป็นตัวจริงแมตช์ที่ห้าของฤดูกาลลีกสุดของญี่ปุ่น ซึ่งชนาธิปนั้นมีส่วนสำคัญในการขับเคลื่อนเกมแดนกลางของทางทัพซัปโปโร คอยเปลี่ยนจากเกมรับเป็นเกมรุก คอยเชื่อมเกมให้กับทางทีมอย่างต่อเนื่อง และก็มีส่วนกับประตูที่สามของทีมนั่นเองโดยสื่อดังของญี่ปุ่นอย่าง Soccer Digest Web นั้นได้ตัดเกรดของชนาธิปสงกสินคนนี้ ได้ที่คะแนน ห้าจุดห้า คะแนนเท่านั้นครับสำหรับโปรแกรมนัดต่อไปของทางชนาธิปสงกสินจะมีคิวนำทัพคอนซะเนียบุกเยือนถิ่นซังกันตุสึในวันที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาคมจะเตะกันเวลา สิบสองนาฬิกาตามเวลาประเทศไทยที่สนามเอกิมาเอะเรียลเอสเตทสเตเดียมนั่นเองใครแฟนพวกเขาตามติดรับชมและก็ร่วมเชียร์กันได้ครับ เรามาดูข่าวต่อมากันดีกว่าครับ เปิดชื่อสี่แข้งไทยจอมแอสซิสต์แห่งศึกไทยลีกแมตช์ที่ ยี่สิบแปด โดยกันนี้ศึกฟุตบอลไทยลีกฤดูกาล สองพันยี่สิบ นั้นผ่านไปแล้วนะฮะ ซึ่งแมตช์ที่ ยี่สิบแปด ผลปรากฏว่า สี่แข้งไทยที่ขึ้นชื่อแอสซิสต์มากที่สุดในฤดูกาลนั้นประกอบไปด้วย อันดับที่หนึ่ง ยกให้เจริญศักดิ์วงกรจากทางสมุทรปราการซิตี้ สิบสอง แอสซิสต์ อันดับที่สองก็จะเป็นจักรพันธ์แก้วพรหมจากทางบุรีรัมย์ สิบ แอสซิสต์ อันดับสามก็จะเป็นวรนากรใหม่คามิจากทางบุรีรัมย์ เจ็ด แอสซิสต์ และก็อันดับสุดท้ายอันดับที่สี่นะผมจะเป็นวัฒนากรสวัสดิ์ละครจากทางเมืองทอง หก แอสซิสต์ ส่วนแข้งจอมแอสซิสต์มากที่สุด ห้า อันดับแรกตอนนี้ประกอบไปด้วย อันดับที่หนึ่ง เป็นของวันเดอร์หลุยของทางทรูแบงคอกอยู่ที่ สิบสาม แอสซิสต์ อันดับสองก็จะเป็นเจริญศักดิ์วงกรของทางสมุทรปราการซิตี้อยู่ที่ สิบสอง แอสซิสต์ อันดับสามก็จะเป็นซีเว่นลองจิลจากทางราชบุรีมิตรผล เอฟ ซี อยู่ที่ สิบเอ็ด แอสซิสต์ อันดับสี่ก็จะเป็นจักรพันธ์แก้วพรหมจากทางบุรีรัมย์อยู่ที่ สิบ แอสซิสต์ และอันดับที่ห้านะผมก็จะเป็นรัตนากรใหม่คามิ จอห์นบาโจ และก็อิสาเมโล เจ็ด แอสซิสต์เท่ากันทั้งสามคนกันเลยทีเดียวนะครับ โอ้โห เป็นว่างานนี้นะฮะ ถือว่าไทยลีกของเรานั้นก็ไม่ธรรมดานะผม แต่ละคนนั้นทำคะแนนและก็แอสซิสต์ได้ดีกันเลยทีเดียว เรามาดูข่าวต่อมากันดีก่อนครับ ลูกชายลุงเนวินเข้าสู่โปรแกรมยกระดับวงการฟุตบอลไทย โดยงานนี้น้องชันชนกชิดชอบผู้อำนวยการฝ่ายพัฒนาเยาวชน บุรีรัมย์ยูไนเต็ด บุตรชายของเนวินชิดชอบ ประธานสโมสรทางบุรีรัมย์ยักษ์ใหญ่แห่งศึกโตโยต้าไทยลีก ร่วมอบรมโค้ชเบื้องต้นในหลักสูตร เอฟ เอ Thailand Introductory Course ของทางสมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทย ในพระบรมราชูปถัมภ์ โดยน้องชันชนกชิดชอบคนนี้เป็นผอ.ฝ่ายพัฒนาเยาวชน อะคาเดมี่ของทัพปราสาทสายฟ้า ซึ่งใช้เวลาในช่วงว่างจากโปรแกรมฟุตบอลเยาวชน เดินหน้าเรียนวิชาโค้ชเพื่อต่อยอดเส้นทางลูกหนัง เพื่อจะยกระดับวงการฟุตบอลไทยในอนาคตของเขา ซึ่งหัวข้อหลักของการฝึกอบรมประกอบไปด้วย การพัฒนาเยาวชน เทคนิคการเล่นฟุตบอลในแต่ละส่วน การจัดการแข่งขัน ฟุตบอลรากหญ้า การสื่อสารระหว่างผู้ฝึกสอนกับนักกีฬา และก็หัวข้อสุดท้ายก็คือ Thailand Way นั่นเองครับ โอ้โห เป็นว่างานนี้ก็ถือว่าลูกชายก็เชื้อไม่ทิ้งแถวจริงๆนะฮะ คุณพ่อนั้นก็สนับสนุนฟุตบอลอย่างเต็มที่ เรียกว่าทั้งหมดของชีวิตเลยก็ว่าได้ ส่วนลูกชายนั้นก็เดินตามรอยคุณพ่อของเขา คุณเนวินชิดชอบคนนี้นั่นเองครับ เรามาดูข่าวต่อมากันดีก่อนครับ มั่นคงหรือมั่งคั่งทางแยกที่ต้องเลือกของทางเดนิส มูริโลผู้นี้ โดยไม่แปลกใจและก็ไม่ใช่เรื่องที่เกิดเกินคาดนะฮะสำหรับข่าวลือที่ไม่น่าจะใช่ข่าวลือว่ากำลังจะมีทีมเงินถุงเงินถังประจำศึกไทยลีกแอบชำเลืองมองเดนิสมูริโลดาวยิงตีนคมชาวบราซิลของนครราชสีมามาสด้า เอฟ ซี โดยหวังจะกระชากตัวไปร่วมทีมหลังจบฤดูกาลนี้ หลังจากที่เจ้าตัวสร้างผลงานอย่างสุดยอดด้วยการกดไปแล้วถึง สิบเก้า ประตูจากการลงสนามทั้งหมด ยี่สิบหก เกมในศึกไทยลีก สองพันยี่สิบ นี้รั้งรองดาวซัลโวของไทยลีกอยู่ณขณะนี้เป็นรองเพียงแค่บารอสทาเดลี่ดาวยิงมหาปลัยของทางสมุทรปราการซิตี้ที่ซัดไปแล้วถึง ยี่สิบเอ็ด ประตูโดยตามข่าวนะผมมูริโลคนนี้จะได้ค่าเหนื่อยมากกว่าที่ได้รับจากทางโคราชในปัจจุบันถึง สี่ เท่าตัวและมากกว่าสัญญาฉบับใหม่กับทางโคราชถึงประมาณ สอง เท่าตัวกันเลยทีเดียว ซึ่งปัจจุบันเจ้าตัวยังไม่ได้ต่อสัญญากับทางโคราชออกไปอย่างเป็นทางการนะฮะแม้ว่าก่อนหน้านี้ทางโค้ชโจธีรศักดิ์โพอ้นเฮดโค้ชขวัญใจชาวสวัสดิ์แคทจะได้รับการต่อสัญญาออกไปอีกหนึ่งปีเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็ตามที โดยเมื่อยังไม่มีการต่อสัญญาออกไปก็ทำให้หลายคนนั้นมองว่าเดนิสคนนี้ก็มีโอกาสจะขยับขยายตนเองไปสู่ทีมที่ใหญ่กว่าในศึกไทยลีกหรือทีมที่ได้โอกาสในการเล่นในศึก เอ เอฟ ซี Champions League สองพันยี่สิบเอ็ด ซึ่งก็ไม่แปลกหรอกนะฮะว่าคนเราในทุกสายอาชีพยังไงก็ต้องมองถึงอนาคตอยู่แล้ว ยิ่งอาชีพนักฟุตบอลนั้นที่มีเวลาในการสร้างรายได้ไม่นานนักยิ่งมีโอกาสต้องยิ่งคว้าเอาไว้แต่หากโอกาสนั้นเมื่อเลือกคว้ามาแล้วกลับต้องทิ้งบางอย่างไปก็อาจจะทำให้เขายอมทิ้งโอกาสนั้นก็เป็นได้เพราะสำหรับทางมูริโลนี้เขาเป็นคนที่ให้ความเคารพโค้ชโจเป็นอย่างมากมาย ซึ่งทั้งคู่นั้นก็ไม่ได้มองเป็นเพียงแค่หัวหน้ากับลูกน้องเท่านั้นแต่ยังเป็นเหมือนพี่ชายที่แสนดีของน้องชายที่มาจากอีกซีกโลกกันอีกด้วยเพราะมูริโลคนนี้กับทางโค้ชโจร่วมงานกันมาตั้งแต่สมัยอยู่กับทางสิงห์เชียงรายและก็ พี ที ที ระยองจนถึงโคราชในปัจจุบันนี้เป็นเวลากว่า ห้า ปีแล้วเรียกได้ว่ามองตาก็รู้ใจและโค้ชโจเองก็จะมีคู่มือการใช้งานมูริโลคนนี้ชัดเจนที่สุดในบรรดาโค้ชทั่วทั้งเมืองไทยเพราะอย่างที่ทราบกันดีนะครับผมกับทางมูริโลนั้น ไม่ใช่ประเภทกองหน้าที่ไปกับบอลได้ดีไม่ใช่กองหน้าบราซิลแบบสไตเลียนที่เทคนิคสูงส่งความเร็วปี๊ดปาดคล่องตัวและไม่ใช่กองหน้าที่เก็บเงินกินเองได้แต่ที่เด็ดของเขาก็คือความเฉียบคมในกรอบเขตโทษที่มีเท้าซ้ายสุดฉมังเป็นอาวุธหลักของตนโดยเขาเป็นหัวหอกประเภทที่ต้องมีคนชงให้และต้องมีโค้ชที่รู้มาว่าเขามีดีตรงจุดไหนและควรใช้งานเขาเช่นไร ซึ่งใครคนนั้นที่ว่าก็คือโค้ชโจคนนี้นี่เอง โดยนอกจากเรื่องของโค้ชโจแล้วเขายังเป็นที่รักของแฟนบอลสวัสดิ์แคทและก็เพื่อนร่วมทีมแบบสุดๆเลยนะฮะจะนิสัยใจคอน่ารักคุยสนุกยิ้มเก่งเข้ากับคนง่ายแถมยังพูดไทยได้แล้วด้วยซึ่งแน่นอนว่าความผูกพันเหล่านี้เขาต้องสูญเสียไปและต้องไปสร้างความสัมพันธ์ใหม่กับทีมใหม่ซึ่งก็ต้องใช้เวลาอีกนานเลยพอสมควร ซึ่งนับเป็นทางแยกสำคัญในชีวิตของเดนิส มูริโลในวัยย่าง ยี่สิบเก้า ปี ที่ควรค่ากับการเติบโตในสายงานจะอยู่อย่างมั่นคงในแบบที่มีคนรักมากมาย ไม่ต้องปรับตัวใดภายใต้เฮดโค้ชคู่ใจ หรือจะออกไปลุยโลกกว้างที่เต็มไปด้วยความมั่งคั่ง แต่ก็ไม่รู้ว่าสุดท้ายแล้วจะปังหรือจะพังกันแน่ ไม่ว่าสุดท้ายแล้วเดนิสคนนี้จะเลือกแบบไหน แต่ก็เชื่อเลยว่าเขาอาจจะเลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้กับตนเองบนเส้นทางฟุตบอลที่หนุ่มจากบราซิลรายนี้หลงรักมาตั้งแต่เด็กๆแล้วนะครับมานะผมเป็นว่างานนี้นะฮะ ก็ต้องรอดูกันต่อไปว่าทางแยกของชีวิตของทางมูริโลคนนี้จะซ้ายหรือจะขวากันแน่ หรือจะหันหลังกลับกับที่เดิมก็ต้องรอดูกันต่อไป อนาคตของเขาจะเป็นเช่นไร ในถิ่นสวัสดิ์แคทนครราชสีมามาสด้า เอฟ ซี และนี่ก็เป็นที่นักข่าวกีฬาฟุตบอลไทย by National Style ประจำวันที่ ยี่สิบสอง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยใช้ผู้คลั่งฟุตบอลไทยครับ